นี่ครับลูกเป็ดฟักมาแล้วนะครับ นี่แม่เป็ดลูกเป็ดของแม่ตัวที่สองนะครับ ฟักมาแล้วนะครับ เพิ่งฟักมานี่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บเปลือกให้นะ โอ้ น่ารักน่ารักเลย เนี่ย โอ้อันนี้ก็เจาะมาแล้วครับ นี่ มีเสียงด้วย เดี๋ยวให้เขาเจาะเองนะครับ อันนี้ได้ลูกเป็ด4ตัวนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวคอยมาดูพรุ่งนี้ต่อนะครับ จ้าเอ๋ เช้าวันนี้ เยอะเลยนะครับ วันนี้ออกมาเยอะ แล้วแม่ไปไหนแล้วจ๊ะอยู่ไหนอะ แม่ไปไหน โอ้นี่ แม่เขาอยู่นี่มา นี่มากินนี่มานี่ โอ้น่ารักมากเลย <laughs> วันนี้น่าจะฟักมาอีกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวนับดูก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้10ตัวเลยวันนี้แม่เป็ดตัวนี้ได้10ตัวนะครับ มานอนข้างนอกเลยนะ ต้องเก็บเปลือกไข่ออกก่อน นะครับ แต่ไข่เหลืออยู่3ฟองเนี่ยจะฟักหรือเปล่าเนาะ นี่มีเสีย โอ้นี่มันคลุกคลุกแล้วครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยเอาไฟมาส่องนะครับ เดี๋ยว ทำไมลงมานอนอยู่ข้างล่างล่ะจ๊ะ ใส่แกลบให้ใหม่แล้ว โอ้หงายท้องเลย <laughs> หงายท้องเลยเป็นไง เอากลับอึ๊บ และไข่ก็เอาใส่คืนก่อนนะ แม่เป็ดก็อยู่แถวๆนี้แหละก็ลงไปกินอาหารนะครับ ก็ลูกเป็ดก็อยู่ในเล้า แล้วก็ ส่วนลูกเป็ดรุ่นที่2นี้ก็ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะครับ เราดูตอนเย็นก็จะเอาเข้าไปไว้ในเล้าอนุบาลนะครับ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้วันนี้ <coughs> นะครับตอนเย็นก็ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ เมฆดำมาเชียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกกี่เม็ดเนี่ย <laughs> แม่เป็ดมาแล้ว เอาลูกเป็ดไปเลยนะครับ10ตัวนะครับ มาแล้ว10ตัว ส่วนไข่3ฟองนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไปเช็คนะครับ แต่ก็มีเสียนะครับ สวยงามครับ10ตัว นะครับ น่ารักน่ารักเลย นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเนี่ย นี่ห่างกับตัวข้างใน ประมาณ5วันนะครับ ครับเมื่อกี้เอาแม่เป็ดเข้าไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาลูกไปเข้าไปด้วยนะครับคือให้แม่เป็ดอยู่ด้วยกัน2ตัวเลยนะครับ แล้วก็ลูกตัวข้างในเล้านะครับ นี่ครับลูกตัวที่อยู่ข้างในเล้าก็ อายุ5วันนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวนี้นะครับห่างกัน5วันนะครับเนี่ยห่างกัน5วันนะครับเดี๋ยวจะเอาลูกเป็ดตัวนี้ใส่ไปด้วยเลยนะครับ นี่ น่ารักน่ารักครับ นี่น่ารักน่ารักครับ เอาไปเลย มานะมาอยู่อนุบาลด้วยกันเดี๋ยวจะให้กินขนมนี่ ขนมของแม่ <laughs> เป็นอาหารเป็ด สวยๆเลย ทั้งหมดก็17ตัวนะครับ ก็ เอาขนมมาให้แม่เป็ดกินก่อนครับลูกเป็ดเดี๋ยวให้ช่วงตอนเย็นนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงจะ5 โมงแล้วครับ จ๊ะเอ๋ เหงื่อแตก <laughs> เหงื่อแตกเลยครับ ก็คือสำหรับลูกเป็ดที่ฟักมาใหม่นะครับก็จะ ให้อยู่ประมาณสักอยู่ในคอกอยู่ในเล้าอนุบาลนี้ประมาณสัก3 อาทิตย์นะครับประมาณ20 วันนะครับ20 วันหรือ25 วันก็ได้นะครับลูกเป็ดนะครับก็ แล้วก็จะปล่อยออกนะครับ อุ้ยดูแล้วก็เพลินดีนะครับ <laughs> ดูแล้วก็เพลินดีมากๆเลย นะครับ เหงื่อแตกก็ไม่เป็นไร <laughs> เหงื่อหยดติ๊งๆนะครับนี่ทำท่าเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับแต่ร้อนอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ก็ส่วนอาหารก็จะให้กิน ลูกเป็ดใหม่ก็จะให้กินกับเหมือนกับ ลูกเป็ดตัวใหญ่นะครับเหมือนกับ เป็ดใหญ่นะครับเหมือนกับแม่เป็ดให้กินเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะต้องลง ก็จะให้ อาหารที่เป็นผักก็จะให้บนซีเมนต์เลยครับก็จะให้เขากินนะครับส่วนอาหารที่เป็นพวก อาหารสำเร็จรูปนะครับ อาหารสำเร็จรูปก็จะ ให้ในนี้นะครับ ในกระบะปูนนี้นะครับ ลูกเป็ดเข้ามากินได้นะ ส่วนน้ำก็จะเป็นไวตาเรตเหมือนเดิมครับ โอ้น่ารักจังนะเนี่ย ครับ แม่เป็ด2ตัวก็ ฟักลูกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือพันไว้ ตัวผู้ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเมีย2ตัวนะครับตอนนี้ก็ ฟักมาทั้ง2ตัวแล้วก็ให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ ประมาณ20 ถึง 25 วันก็จะเอา ออกนะครับ ครับแค่นี้นะครับ